อ่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านแกะโซ้ยเตี๋ยวนะคะ บอกเลยร้านนี้เก๋มากน่ารักมากนะแล้วก็มีความฉลาดในการตั้งราคา แล้วก็หาผลิตภัณฑ์มากเลยนะคะ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งแอบคุยกับน้องน้องชื่อน้องพลอยนะ น้องพลอยกำลังจะเสิร์ฟอะไรพี่นี่มาดูดิ อะไรลูกน้องพลอย ขนม ขนมถ้วย ขนมถ้วยนี่เป็นสินค้าข้างเคียงของก๋วยเตี๋ยวได้ดีมากเลยนะ อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีทริคมาบอกด้วย ถ้าอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวนะให้ได้กำไรนะ เริ่มต้นอย่างนี้เวลาเราตั้งราคาตัวหลักเนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเราไม่ต้องตั้งแพง อย่าคิดจะเอากำไรในตัวนี้ ตั้งตัวเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยร้านนี้เลยอ่ะเขาตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทใช่ป่ะห้าสิบ บาท เรามาดูตัวข้างเคียงที่จะทำให้เราได้กำไรกากหมูน้ำจิ้มแซ่บยี่สิบห้า บาท ตัวนี้เกี๊ยวทอดสี่สิบ บาท และตัวนี้หมูสวรรค์อยู่ที่ ห้าสิบ บาท เห็นหรือยังคะ เราเริ่มต้นที่ราคาสินค้าตัวละแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ จากนั้นนะคะเราเพิ่มสินค้าข้างเคียงเข้าไปนะคะ พยายามทำให้มันหลากหลาย สังเกตว่าร้านนี้น่ารักนะทำเก่งนะ มีทั้งปิ้ง มีทั้งทอดนะ มีปิ้ง มีทอด มีย่างครบแบบเนี้ย พี่ว่าได้ยอดแน่นอนนะ แล้วพอเวลาคิดเงินรวมจริงๆอ่ะอ่ะทั้งหมดเนี่ยเราจ่ายเท่าไหร่สองคนเรา สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบห้าหารสองเป็นเท่าไหร่ ประมาณ ร้อยห้า บาทก็ว่ารายได้ต่อหัวที่ร้านได้จะได้ประมาณร้อยกว่าบาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหมอันนี้คุ้มกว่า
พี่แหม่มมีอีกอย่างหนึ่งค่ะมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อ้าว นี่เห็นไหมเทคนิคนะคือเราจะต้องทำให้ลูกค้านั่งในร้านเราให้นานที่สุด เมื่อเขานั่งนานนะเวลาที่เขานั่งนานเขาจะดูเมนูแล้วเขาจะสั่งเพิ่มเนี่ยเห็นไหมพี่นั่งแป๊บเดียวพี่สั่งเพิ่มอีกอย่างละนั่นแปลว่าเมื่อกี้ค่าเฉลี่ยต่อหัวพี่อยู่ที่เท่าไหร่นะร้อยห้าบาทใช่ปะตอนนี้เพิ่มมาอีกละพี่สองคนอ่ะเมื่อกี้สองคนนะหัวละร้อยสามสิบละเห็นยังแต่ความรู้สึกของลูกค้าเวลาเขากลับไปอ่ะเขาก็ยังจ่ายก๋วยเตี๋ยวแค่จานละห้าสิบบาทอยู่ดีเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเวลาตั้งราคาสรุปนะเวลาตั้งราคาสินค้าให้ตั้งตัวหลักอะสินค้าหลักอะไม่ต้องเอากำไรเยอะแล้วพยายามหาสินค้าข้างเคียงมาบวกเพื่อให้ค่าเฉลี่ยแล้วอะต่อหัวออกมาประมาณท่านละร้อยกว่าบาทอันเนี้ยลูกค้าจะ happy กว่าเนี่ยเรามาดูใกล้ๆทับทิมกรอบใช่ไหมลูกนอกจากขนมถ้วยใช่ไหมก็ยังมีทับทิมกรอบด้วยนะบัวลอยก็มีอ่ะทั้งหมดที่เราบอกมาเนี่ยมันจะเป็นของที่กินแบบหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวอะที่มันร้อนๆเผ็ดๆอะแล้วก็กินพวกนี้คือมันจะเข้ากันมากเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่อหัวเราก็จะได้เพิ่มอีกละเห็นหรือยังวิธีการตั้งราคาที่ถูกต้อง